สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สการเรียนภาษานำพาชีวิตเป็นสุข นี่คือคอร์สเรียนของคุณ ในคอร์สนี้ประกอบด้วยการสำรวจพลังของภาษาเพื่อนำความสุขและพลังบวกสู่ชีวิตของเรา ผู้เข้าอบรมผู้เข้าเรียนคอร์สนี้จะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างภาษา อารมณ์ และความเป็นอยู่พร้อมฝึกทักษะการใช้ภาษาเพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองและคนรอบตัว โดยโดยคอร์สนี้ประกอบด้วย ห้า โมดูลด้วยกัน โมดูลที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษาและความสุข ประกอบด้วยคอร์สการเรียนเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างภาษากับความสุข สำรวจบทบาทของภาษาในการสร้างอารมณ์และทัศนคติ โมดูลที่สอง พลังของภาษาเชิงบวก ประกอบด้วยผลกระทบของภาษาเชิงบวกต่อสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ที่ดี เทคนิคการนำภาษาเชิงบวกไปใช้ในชีวิตประจำวัน กลยุทธ์ในการสร้างสื่อสารเชิงบวกในสภาพแวดล้อมส่วนตัวและในอาชีพ โมดูลที่สาม การสื่อสารอย่างมีสติเพื่อความสุข ประกอบด้วยบทบาทของสติในการสื่อสาร เทคนิคการใช้สติเพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารและเคล็ดลับในการฝึกสื่อสารอย่างมีสติในความสัมพันธ์ส่วนตัวและอาชีพ โมดูลที่สี่ การสร้างวัฒนธรรมแห่งความสุข ประกอบด้วยวิธีการใช้ภาษาสร้างวัฒนธรรมแห่งความสุข กลยุทธ์การสร้างเสริมสุขภาวะในกลุ่มและชุมชน และเทคนิคการปลูกฝังภาษาเชิงบวกในบทบาทของผู้นำ และโมดูลที่ห้า สรุปและขั้นตอนต่อไป ประกอบด้วยสรุปเนื้อหาคอร์สการเรียนทั้งหมด ทบทวนประเด็นสำคัญจากคอร์สการเรียน และแนะนำการใช้ภาษาต่อยอดความสุข นอกจากคอร์สการเรียน คอร์สการเรียนนี้จะประกอบด้วยวิดีโอ การบรรยาย บททดสอบเชิง โต้ตอบ และงานที่ได้มอบหมาย และงานที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้เรียนฝึกฝนทักษะ และแนวคิดที่ครอบคลุมในคอร์สการเรียน ผู้เรียนจะสามารถเข้าถึงฟอร์มการสนทนาที่สามารถโต้ตอบกับผู้เรียนคนอื่นๆได้ ตั้งคำถามและรับคำแนะนำเกี่ยวกับการสนทนานั้น คอร์สการเรียนนี้ได้รับการออกแบบมาให้สำเร็จตามความถนัดของผู้เรียน และสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง เพียงแค่ผู้เรียนนั้นสนใจและอยากเรียนรู้ตลอดไป สวัสดีครับ เจอกันใน อี พี หนึ่ง สวัสดีครับ